สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับวันนี้เราเดินทางมาที่พรรณานิคมนะครับ มาเยี่ยมฟาร์มท่านผอต๋องนะครับ ท่านพี่สาวของเรานะครับ นอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วท่านยังทำเกษตรครบวงจรนะครับ ตรงนี้มีทั้งเลี้ยงวัวปล่อยปลานะครับ ผลหมากรากไม้โอ้โหเต็มเต็ม เป็นวัวที่ผมชอบมากนะครับ เป็นวัวแบบวัววัวลาดบันเฮาเนาะวัวหน่อยงามๆครับเดี๋ยวไปเบิ่งครับไปน้องครับเบิ่งมื้อนี้ผมก็มาครบได้มื้อนี้พี่ใหญ่ผมมาครับนำขบวนมานำทีมมาเยี่ยมไอ้น้องเพิ่น นะครับ
ใจเด้อพี่น้องมาเยี่ยมเด้อจากคนนาแก้วเด้
อยู่ที่พันนา นะพี่ตองเราก็ ดีใจนะครับ
อดีใจหลายดีใจหลาย
โดนๆจะสิมาพอกันแล้ววะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งงัวเล่าว่าคักขนาดไหนครับงัวลาดคัก เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับเลี้ยงไว้ชม วัวพันธุ์ก็มีนะครับแล้วก็ เลี้ยงโอ้งัวแดงแล้วก็คักครับงัวแดงงัวขาว พุ่นนะครับ มีแต่ตัวงามๆ พุ่นนะครับ ตัวใหญ่ก็มีตัวนั่นก็มี โรงเรือนแล้วก็มาตรฐานครับผม พุ่นนะ งัวโรงเรือนมาตรฐานตัวผู้ก็ขายแล้ววะ ตัวผู้ก็ขายออกนะครับ ตัวเมียก็เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป นะครับ ไก่กาก็มีเบิดเลยครบวงจร ต้นมะม่วงหมกนั่นโอ้ฟาร์มงัวแล้วคักขนาดครับ ได้ขี่งัวได้หยังพร้อม ใส่ปุ๋ยใส่หน้าครับ ที่ดินพุ่นเอาปลูกอู้หอดมีหอดสวนปาล์มหมด นี่ครับ ยอดเยี่ยมเลยครับผม มีปาล์มมีอย่างหลายครับขนาด งัวงามเพิ่น ไอ เอาฟางครับฟางสลามให้ได้ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นรับราชการทั้งคู่นะครับเนาะ เพิ่นก็สิเอาขังไว้ในคอก จนโดนเกาออกจากคอกนะครับ เป็นการเลี้ยงแบบปิดนะครับ อยู่ในคอกมันโดนเจ้าออก นะครับในขี้งัวก็ได้ผสมกับดินกันยังก็เป็นปุ๋ยเป็นหยัง นี่ตัวงามๆนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับงัวเพิ่นครับผม ก็บ่ถึงก็เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ เป็นงัวงามงัวลาด ที่รูปร่างก็โอเคนะครับ โอเค นี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับห้าโมงแลงแล้วยอดหกโมงแล้วครับ มาเบิ่งนะครับงัวหน่อยออกลูกน่ารักทีเดียว จะทำ ฟาร์มนะครับ ผมก็มักนะครับแบบนี้ นี่ครับรั้วฟาร์มมันก็ใส่ไม้ยูคาลิปตัสไม้หยังต่อ ใส่เสาไม้ธรรมดานะครับ ก็ตรงที่เป็นคอกจริงๆก็มีหลังคา มีหยังกันฝนกันหยังเพราะงัวมันบ่มักฝน บ่มักน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวนมะม่วงผลกันใหญ่แล้ว น่าจะได้ผลแล้วนะครับ น่าจะได้ผลแล้วมะม่วง พูนครับที่ดินก็เจ้ากระไร นะครับเป็นชีวิตที่พอเพียงครับ ท่านผอ.ตอง บ้านหลังไงครับบ้านเพิ่น นี่ครับโอ้มีดอกชบาผมเลย ชบาหรือว่า จำปาเมืองลาว ปลาเมืองลาวนี่บ่อเลี้ยงปลาเพิ่นครับปลามีหลายเพิ่นแต่เพิ่นยังบ่ทันให้อาหารครับ ยังบ่ให้อาหาร เพิ่นใช้แผ่นพลาสติกรองพื้นก่อน ปลาหมอยักษ์ปลาหยังเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยง เลี้ยงในบ่อ รองพลาสติก มีหลายบ่ออยู่ครับหลายบ่อสามบ่อเนาะ สามบ่อสามบ่อ เฮ็ดส่ำนี้ก็พอกินแล้วครับในบ้านนำเรือน พออยู่พอกินแล้ว ไก่ก็ขันแต่เนาะไก่เราสงสัยจากไข่ หารังละ นี่ครับอีกบ่อหนึ่ง ความลึกกับประมาณบ่ถึงเมตรประมาณเมตรหนึ่ง นะครับมีผักกระเฉดให้ปลากิน ข้างใน ก็มีรถ แทรกเตอร์การเกษตร นะครับแทรกเตอร์การเกษตรไว้ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังนะครับทำการเกษตรไทย ที่ไถดอนแล้วก็เก็บขยะได้นะครับ ครับสวนปาล์มเพิ่น แน่นอนครับนี่ ผมคอผมนั่นนี่โอ้ ดินดีอยู่ครับแถวนี้ดินดีอยู่ ครับบรรยากาศ ของฟาร์มเพิ่น โอ้มีต้นยางใหญ่พร้อมครับ ต้นยางต้นนี้ก็ใหญ่เติบนี่ สองคนโอบ บรรยากาศดีทีเดียว บรรยากาศของบ้านฟาร์มเป็นบ้าน ทำการเกษตรอยู่หลังบ้านนะครับเนาะ นี่ครับ location ของของงัวเพิ่น เจ้าทีเดียวครับผม ปลูกผักติ๋วไว้กินผมได้เรา ตรงผักติ๋วครับ โอ้สุดยอดครับตอนแรงๆบรรยากาศดีขนาดครับตอนนี้ บ่ฮ้อนครับบ่ฮ้อนไอ้น้อง แต่เพิ่นยังบ่เกลือปลาครับคันเพิ่นเกลือปลาสิ มาถ่ายให้เบิ่งครับโอ้นกบินพุ่นน่ะ ท้องฟ้าครับนกบินเป็นหมู่เลย สวยทีเดียวเป็นธรรมชาติเลย อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอนะครับ สะออนทั้งงัวเราเนี่ยเป็นสิบ เป็นสิบกว่าตัว เนาะไก่ก็ได้ โอ้ขึ้นอยู่กกไม้บ่ครับไก่ เพิ่นก็ปล่อยมันอยู่แบบธรรมชาติเนาะ บินอยู่กกไม้ ก็ คักขนาดวิถีชีวิตแบบนี้ได้การครับไอ้น้อง ดินเพิ่นก็อุดมสมบูรณ์นี่นะครับเพิ่นก็เฮ็ดนาอยู่ แปลงหนึ่งประมาณสี่ สามสี่ไร่เนาะ นาข้าว ประมาณสามสี่ไร่ โอ้ติดถนนใหญ่ครับ ฝั่งนั้นก็เป็นไร่อ้อยเลยครับ ไร่อ้อยชาวบ้านเนาะฝั่งนั้น โอ้มีปลูกอ้อยพร้อมครับ ดินดีทีเดียวนะครับ หน้าฝนจั่งซี้ เสียงปลาก็ตับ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 อยู่ โอ้ต้นมะขอตัวนี้คันแม่นเป็นหมากเบิดต้นนี้เบิ่งเอาครับ พุ่มใหญ่ขนาด มียอดสะดอกสะเดาผมบ่นี่ โอ้ ประดู่ผมเนี่ยเนาะ ประดู่ผมคักขนาดเลย บรรยากาศคลาสสิกโรแมนติกมากๆนะครับ แพนกล้องให้เบิ่งนะครับเนาะ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาสกลนครนะครับ เมืองภูไทยพรรณานิคม พรรณานิคมนะครับปู้เฮือนชาวบ้านอยู่ผมจักเฮือนไป เจ้าก็อยู่กันเป็นชุมชนเนาะ คักที่สุดก็คือคอกงัวนี่แหละครับผม งัวเพิ่นแจ๋วขนาดเลย โอ้ สั่นจักหน่อยเลยครับ สุดยอดเลยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเด้อ จบไปพร้อมกับงัวงามเรานี่แหละงัวลาด คักนะครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham Family หน่อยนะครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับ โอ้สุดยอดครับวันนี้พามาชม เกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับของเอื่อยเล่านะครับเนาะ กับสามีเพิ่นนะครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม